โอเคครับผมนะฮะอ่ะต่อกันในวันที่13นะครับผมนะวันศุกร์ที่13นะครับผมไปต่อเลยนะฮะ อ่ะไปเอ้ยทำไมเดินเดินไม่ได้วะ
นะ ไปต่อแต่วันนี้เรามีอะไรมาใหม่ด้วย
อ๋อกดผิดฮะ
เรามีข้อความภาษาไทย
วันนี้เราลงภาษา mod ภาษาไทยมานี่ โอ้โหสุดยอดนะครับผมแม่เห็นบอกความลูกอยู่ในสื่อพิมพ์วิทยาสนุกของลูกดีมากนะแม่ภูมิใจมากเลยแต่ด้วยรักแม่แม่รักนะโอ้โหสุดยอดเป็นไง
แอ แจ่มแจ่ม
เจมเป็ดนะ อุ้ยได้ cauliflower ด้วยครับโตด้วย เป็นไงลง mod ภาษาไทยมาแล้วนะครับผม
สุดยอดไปเลย
ขอบคุณ mod จาก จำไม่ได้จำชื่อเจ้าของไม่ได้นะฮะผม ก็มีอยู่เจ้าเดียวแหละครับนะ
แต่ก็ขอบคุณ
<laughs> วันนี้ครับผมนะเรา คุณวัดไม่อยู่นะครับผมไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะฮะ มาโอ้ อันนี้คือเราจะเล่นกับแบบชิวๆนะครับผมนะคุณวัดไม่อยู่ครับผมนะขาดคนลงดันว่ะ
<laughs>
ขาดคนลงดันวันลง
เซ็งเลย
เดี๋ยวจะเอาไอ้ pickaxe นะฮะไปเอา pickaxe ที่อัปเกรดนะครับผม เดี๋ยวเรารอวันที่16เนาะ นะ 16เราไปซื้อสตรอเบอรี่กันครับ
อืม
เป็นไงลงฟอนต์สวยไหม
สุดยอด ไม่รู้หน้ามันเปลี่ยนไหมเนี่ย
เอ้าวันนี้มีการจัดเทศกาลด้วยลง
อ้าว
อ้าววันอะไรวะ จะถึงตอนนี้ไม่มีร่องรอย ลงเหมืองชั้นสุดท้ายผมยังไม่ได้ลงเลย มันกลับมากี่โมงวะลุงเทศกาลอ่ะ
ไม่รู้
ลงไปเทศกาลไหม
ไปยังไงอ่ะ
เอ้ยมาแล้ว Egg Festival ลงไปไปลุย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 
ไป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 
เทศกาลนี้เปล่าวะ เทศกาลนี้แหละลงที่นี่ไงมันวันที่16ลงวันที่13
หืม เอาปะโทปะโทปะโทซื้อเลยลุงซื้อหมดเลยลุง
ซื้อเลยนะ ซื้อเลย
โอ้โหถุงละร้อย
สตรอเบอรี่
ถุงละร้อยไง
167 เม็ด
อืม
โอกาสดีนะครับผมนะ เราก็จะได้คุยกับทุกคนครับผมจะได้เพิ่ม การ ปฏิสัมพันธ์นะครับผม สวัสดีครับ ลุงกัดนะครับผม
เขาเปลี่ยนมอดหน้าให้เราด้วยไหมเนี่ย
ใช่ใช่เปลี่ยนบอสหน้าให้ด้วยนะครับผมโรบินนะ งมา
เออเออน่ารัก
แคโรไลน์ครับผมนะโมเอะไม่ลง
น่ารักกว่าที่เคยเล่นก่อนหน้าเนี้ยเออหมายถึงว่ามอดหน้าก่อนหน้าเนี้ยมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ผมอยากเห็นอาบิเกล ของลุงเล็งใครไว้ลง
เล็งใครไว้ไม่ได้เล็งใครเลยไม่ได้คุยกับใครเลยเนี่ย
ป้าโจดี้และเอมิลี่นะครับผม นะนี่มารุครับผม แล้วก็นี่เพนนีฮะ ส่วนคนนี้ครับผมนะวินเซนต์นะครับผม โอ้เมื่อไหร่จะเริ่มนะ หนูจะหาไข่ให้ได้เลยนะแจ๊ดบอกแบบนั้นฮะ นี่แอมบิเกลครับผมนะ คุณรู้ไหมว่าใครเป็นเทพแห่งการหาไข่
หืมใครเหรอ
ถ้าคุณ ไม่ได้ไข่มากกว่า8อันนะคุณไม่สามารถชนะแอมบิเกลได้ฮะ
โอ้โห
เขาเป็นเทพในการหาไข่นะครับผม
อุ๊ย มีข้อความบอกว่าอัปเดตสมุดบันทึก
ว่าเป็นภาษาไทยด้วยก็ดีเนาะ
แสดงว่า แสดงว่าคุยครบแล้ว
เริ่มหรือยังลงเราจะเริ่มแล้วนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมจะดูสมุดบันทึกอยู่ไหนอะดูยังไงอะ
บันทึกอยู่ที่ไหนอ่ะ
เออกดแล้วเนี่ย อ๋ออ๋อเจอแล้วกดรูปหัวใจกดสตาร์ทแล้วหัวใจ
อ๋อเนี่ยใช่ไหม เฮ้ยผมมีหัวใจเพิ่มขึ้นแล้วอ่ะ
อ๋อ
พร้อมไหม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 ลง
อ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเหลือขาดคุยกับไอ้นั่นว่ะ
คุยกับใคร
ไอ้พ่อมดมันอยู่ไหมในเนี้ยพ่อมด
พ่อมดพ่อมด อ๋ออเล็ก
มันต้องอยู่ในดวงมันอาจจะอยู่แบบ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรอก
ไม่มาเปล่าลง
ไม่หรอก
อาจจะไม่มาก็ได้
อืมไปเริ่มเลยลง
เอานะ Let's start โดพร้อมแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาเด็ดนะในการล่าไข่แล้วทุกคน ใจเย็นนะเด็กต้องใช้พลังงานในการหาไข่ที่ซ่อนไข่ให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้รับรางวัลเป็นที่กลับบ้านที่ระลึก ครับ ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมฮะ
เริ่มต้นหาไข่ได้
ปี๊ดปี๊ดไปแล้วไปแล้วเลาะบนก่อนเลย
แวบแวบผมก็จำที่ไม่ได้ครับผมนะฮะ เฮ้ยเจอ หลังรถหลังรถเฮ้ยจำผิดหลังรถหลังรถ หลังรถ อันหนึ่ง
มันแหมนมันแหมนแหมนเอ้ยอย่าปังจี้
สอง หนึ่งสองแล้วชามอยู่ไหนครับ แล้วสามเหลือ25 วิเหลือ25 วิ สี่ ไหนอีกไหนอีก ได้สี่ลูกอยู่วะ เดี๋ยวเราเจอแล้ว
แหมนมันแหมนมันแหมน
ห้า หก
แหมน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 
7 วิ7วิ 7 วิ7 วิ
มันแหมนมันแหมนมันแหมนแหมน
7 ลูกโอ้ได้ 7 ลูกครับผม
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าก้อนนี้ของผมลุง
ได้กี่ลูกโอ้โหข้างหน้าเลยอ่ะ ผมไม่เห็นน่ะ โอ้โห ว้าวดูใครพวกนี้ดิถ้าสามารถทำได้ให้เด็กๆกับพวกเธอนะมาเก็บขยะได้แบบนี้มั่งเราจะเป็นเมืองที่ดีมากเลยนะ แล้วผู้ชนะเลิศได้แก่ โอ้ลุงชนะว่ะลุงได้กี่อันเนี่ย
7-8 อันยังไม่แน่ใจ
โอ้ ขอบคุณที่ทุกคนมาร่วมงาน
ได้หมวกได้ลง
อือหือ
ได้บอกลูฟี่
เอ้ามืดเลย <laughs> จีจี มืดเลยเรียบร้อยครับผมจะแบ่ง
ไป
ไอ้นี่ไปครึ่งหนึ่งฮะ ผมจะแบ่งจากอย่างละครึ่งยังไงวะ ไม่เหมือนไหมครับโอเคได้ละฮะ
ไม่ลง
ลุงปลูกเลยไหม
โปกดีลงแต่ลดน้ำ
เพื่อความช่ำชองนะ ต้องรีบปลูกแล้วครับ
ต้องขุดแล้วลุงโปรยแม่งเลยลง
ลุงรดน้ำด้วยลุง
มืดแล้ว นี่ไงเอาบวงมาแล้วลงโปรยแม่งเลย
นะผมว่า เพื่อการนี้โดยเฉพาะครับผม อือหือ ตรงว่าอาจจะว่าสิ่งที่ต้องการจากเทศกาลนี้ไม่ใช่อะไรครับผมฮะไอเนี่ยแหละ
<laughs>
วับ นะฮะ ปลูกให้หมดปลูกให้หมด
ครบยังลง
ยัง ผมลืมอะไรบางอย่างว่ะ ปุ๋ยให้ปุ๋ยด้วยให้ปุ๋ยด้วย
อ้าว ชิบหายแล้วไม่ทันปุ๋ยต้องใส่ก่อนโปรยลง
เป็นไรเป็นไร
มันบอกว่าชักจะดึกแล้ว
ช่างแม่ง
<laughs> แค่ชักจะดึกใช่ไหมลุง
เอ้ยเปลี่ยนปุ๋ยเป็นปุ๋ยไม่เป็นไร ลืมได้แค่ไหนแค่นั้น ใส่ปุ๋ยได้แค่ไหนแค่นั้นนะลืมอะเวลามันกระชั้นชิดนะครับผม คุณจะได้ยินเสียงเมาๆอะไรนะครับผมนั่นมันเป็นเสียงป๊อกนะครับผม
เที่ยงคืน40แล้วลง
ช่างแม่งช่างแม่งช่างแม่ง
<laughs> เอาให้น็อกไปเลยไหมลง
ว่าว่า ประมาณนี้ โอ้โห เหลือเวลา1 ชั่วโมง อ๋อไม่มีบัวรดน้ำ
เร็ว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 
ทันไหมทันไหมทันไหม
โอ้ยรถผิดรถถูก อีกอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งไปนอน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 
โอ้ ยโอ้ยได้แล้วได้แล้วเอ้ยอันนี้
<laughs> อันลดแล้วลดแล้วนั้นลดแล้ว
โอเคโอเค ไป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  เออ <laughs> Saiber สลบเหมือดแล้ว
<laughs>
<laughs> โอเค วันที่14ฤดูใบไม้ผลิปีที่1นะครับผม จะว่า
โอ้ฝนตกด้วยดีเลย
โอ้ดีว่ะ
แต่ต้นนี้โตแล้วด้วย
เก็บสักหน่อยฮะ ผมก็ลืมใส่ปุ๋ยก่อนเนาะ ใส่ได้แค่บางต้นนะครับผมนะลืมฮะ
อืม
ใส่ไม่ได้ฮะผมนะลืมมันรีบเนาะนี่ขนาดใส่ปุ๋ยแค่บางต้นนะผมยังแบบไม่ทันเลยนะ
อืม
โอเคนะครับผม ไม่ต้องรดน้ำวันนี้นะฮะ
อืม
เดี๋ยวผมไปเอาของที่อัปเกรดเอาไว้นะครับผมเอาเจดไปด้วยเนาะอันหนึ่ง โอเค ละเมล็ดสตรอเบอรี่ที่เหลือเราจะเก็บเอาไว้นะครับผมนะในตอนที่เรามีอะไรนะโกดังเนาะ
เขาเรียกอะไรนะเรือนกระจกบ้านห้องกระจก
เรื่อง ห้องกระจกนะครับผม
เขาเรียกอะไรนะลงลงลง
ลงเรือน ลงอะไรสักอย่างหนึ่งช่างมันนะ ลง something like that โอเคประมาณนั้นแหละ ตรงฝากเผาอันนี้ด้วยนะ ถ้าว่างนะครับ
ไม่เผาลงออกมาแล้ว
โอเคอเมนทิสนะครับผม mix seed มาทำอะไรปลูกเลยแล้วกัน ไปละเดี๋ยวกันนะต้องเอาจอบมาด้วยนะครับผมลืมได้ไง จอบ โอเคจึ๊บจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวไปดักลูกสาวชาวบ้านหน้าบ้านก่อนฮะ ลูกสาวชาวบ้าน จะพูดกับน้าก็กลัวชาวบ้านสงสัยฮะ
ลุงผมยังไม่ได้หาขวานให้โรบินเลยลง
อยู่มุมขวาล่างอารมณ์ที่เราคลิกไปเก็บ ไอ้อะไรนะ
หัวหอม
ไปเก็บหัวหอมประจำนะแถวๆนั้นนะลง นี่อเมนทิสนะฮะ เปิด9 โมง แต่ว่าไม่มีใครมา ขนถังขยะแป๊บ ไม่มี
ฮะแล้วเกี่ยวอะไรกับถังขยะ
ไม่มีใครเห็นไง
<laughs>
ต้องไม่มีใครเห็นนะ ไปละ ผมไปดักรอลูกสาวชาวบ้านก่อนฮะโหจะมาดี คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยสามารถให้ของขวัญได้2 ครั้งไว้ลง ถ้า
อืม
ให้เสร็จแล้วก็แยกย้ายนะ
อืมไม่ให้หรอก
ถือว่าภารกิจในการจีบสาวนะครับผม นี่ฮะ ครับหินสีม่วงนี่แหละครับเรารักสิ่งนี้ที่สุดเลยแหละโอเค หุบเขาท่ามกลางสายฝนดูน่าสนใจมากว่าไหมล่ะ แค่นี้เหรอ ลงเราควรจีบพ่อแม่เขาด้วยไหมลง
ตามสบายเลย
เฮ้ยห้องเธอเปิดทิ้งไว้ว่ะโอ้โหเข้าไม่ได้ว่ะ อยากได้ Ancient Seed อ่ะ อยากได้ Ancient Seed อ่ะลุง ถ้าเจอหนอนนะเฉาะมาด้วยนะลุง
อืมเฉาะไม่ได้เอามาแต่เบ็ดตกปลา
<coughs> นี่ตั้งหน้าตั้งตามาตกปลาโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
<laughs> กลัวช่องมันเต็มลง
อ๋อ เดี๋ยวตั้งหลังจากนี้เราก็เอาไปอัปเกรดแล้วล่ะ Cobble Pickaxe อัปเกรดอุปกรณ์ จาก cobble เฮ้ยเป็นนั่นไม่ได้เหรอ เนี่ย เป็น iron ไม่ได้เหรอวะ เออ steel pickaxe นี่แหละ อุ้ย ต้องมีตังค์ 5,000 โคตรแพง
อืม ไม่เป็นไรลง เดี๋ยวรอคุยกับโจจ้าก่อน
ได้เลย เงินหลังจากนี้เราจะไปทุ่มทุนกับโจจ้านะครับผม อุ้ยแร่อะไรไม่รู้อ่ะ เอาไปโดเนทต่อเลยครับจังหวะนี้
อ้าวลุง
บริจาค
เจอร้านค้าลึกลับด้วยลง
โอ้ มันมาทุกวันนี้ใช่ไหม
อืมมันมี fruit seed fruit salad ขาย
เฮ้ยได้ reward ด้วยว่ะ มันคืออะไรวะ
เฮ้ยลุงมี rare seed ขายด้วยลุง
อุ้ยลุง ได้เมล็ด
ฮะ
อุ้ยลุง rare seed เหรอซื้อมาเลยเม็ดหนึ่งพอไหม
ห้าเม็ด1,000ลุงต้องขายอะไรให้มันได้1,000
ขายอะไรอ่ะหรอ หินแกรนิต rare seed ไม่เป็นไรอะลุงใช่ไหม
มีตังค์เยอะนะลุง
ฮะ
ปลูกแล้วได้ตังค์เยอะนะลุง
ไม่ลุง มันเก็บได้ครั้งเดียวลุงเท่านั้นแหละ
ปลูกในโรงเรือนไง
กูมันเก็บครั้งหนึ่งก็ตายอยู่ดีลุง
อ้าว
เออ มันไม่ได้เป็นพืชแบบหรือเปล่าวะ เดี๋ยว melon seed นี่คือยังไงนะครับเติบโตในฤดูร้อนฤดูนี้ยังไม่ได้เหรอวะ ฤดูนี้ฤดูอะไรลุง
ไม่รู้อ่ะ เอาเมาส์ไปชี้ได้ไหม
ไม่ได้ปะ ไม่รู้ว่ะฤดูอะไรนะฮะ ต้องลองเอาสำลีมาปั่นดูนะฮะ
อืม
หายครับ คันจริงอะคันจังอยู่ข้างในอะ คันหูทีไรอะขนลุกทุกที อาบน้ำสระหัวปะแป้งอะ พี่ก็เอาสำลีปั่นอย่างดีๆ บอกแล้วว่ามันเป็นยาดี สำลีเขาดีก็เลยขนลุกขนพอง เฮ้ยลุงอัปเกรด ไอ้นั่นน่ะ
อืม
อัปเกรดกระเป๋านี่เท่าไหร่นะ คุณวัดแม่ง
ก็ 2,000 2,000
อัปเกรดกระเป๋าแล้วหายจ้อยเลยคิดดู เอาตังค์พวกเราเนี่ยอุตส่าห์ปลูกผักแทบตายแล้วเขาก็หายนะฮะ
2,000 เอง
ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย นะตอนนี้เหลือ2คนแล้วนะครับผมท่านผู้ชม อย่างว่าเขาไม่ได้อัดคลิปด้วยละกับพวกเรานะฮะ
อืม
นะฮะก็เลยอย่างนั้นแหละ นะพวกเรารีบนะรีบเล่นสนุก คนลุกคนพอง โอ้เขามาถึงชั้นที่55นะฮะท่านผู้ชม นะเราจะต่อที่ชั้นที่55ไปเลยครับ
มีดาบหรือเปล่าลง
มี ไม่ลุงก็ไปชั้นทุกชั้นที่10อ่ะมันจะได้อะไรนะได้ของอยู่ครับ
อืม
ทุกชั้นที่10อ่ะมันจะได้ของครับถ้าท่าน มันจะได้ทุกคนเลยนะลุงก็มาชั้น10 20เนี่ย30แล้วก็ 40 50เนี่ยลุงก็จะได้ของด้วยครับ
อืม เดี๋ยวผมรอให้ครบชั้น100เลยทีเดียวเดี๋ยวผมค่อยไป
ได้ของ10ชิ้นเลยใช่ไหม
เออ
โหตีแทบไม่เข้าครับผมนะ คุณวัดแบบมีของดีนะฮะ เขาได้ของดีครับผมนะแต่เขาไม่มาฮะ เขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายที่ตูดงามๆอยู่เขาก็เลยนะไปเก็บมันซะนะ อือหือ อืออะโจ อะโจเรียบร้อย อือหือ ต้องเก็บเงินอีกเยอะจากสตรอเบอรี่ลุงหรือว่าเราจะเอาสตรอเบอรี่มาปลูกทั้งหมดเลยดี หรือว่าเราทิ้งไว้สักหน่อยนึง
อืม
ทิ้งไว้8ตอนนี้ทิ้งไว้80เม็ดนะครับ เยอะเยอะไหม
อืม ไม่รู้
แค่นี้ก็นะทิ้งละ
เอาแค่นี้แหละลุงมันอาจจะไอ้นี่แล้ววันมันอาจจะไม่พอ
ใช่ครับ จั่ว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  จั่วจั่วจั่ว จั่วจั่ว เฮ้ยเหมือนรู้สึกว่าเขาจะแอบเอาอันนี้ไปกินด้วยลุงเอาผักเราไปกินด้วย
อืม ใช่
ลงเหมืองได้ถึงขั้น50ใช้ pickaxe เดิมๆอ่ะ
อืม
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะเรียกผมไปแค่2ชั้นอ่ะแทบจะไม่ไหวแล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยว จะมาก็ไม่มามันเด้งไปเด้งมา เฮ้ยเจอชั้นต่อไปละ57 57ดูก่อนนะ มีชั้นต่อไปหรือเปล่า มีชั้นต่อไปเลยหรือเปล่า ลองเริ่มรำคาญค้างคาว อย่างเยอะ ล็อกแบบดิจิตอล
ลุง ผมมาตกปลาตรงไอ้เนี่ยลงหน้าร้านค้าลึกลับอะลง แล้วแต่ขยะ
ใช่ ถ้าลงอยากจะตกดีก็ต้องทะเลครับ
อืม
ต้องทะเลครับผมนะ โอ้ทะเลแสนงามในน้ำมีปลาในน้ำก็มีปลา
ลองไปตกหน้าเหมืองดีกว่าลง
เออเข้าท่า
ดีไหม
แบบแต่ละจุดมันจะมีเขาเรียกว่า อ่า
ปลาพิเศษ
อะไรนะ ปลาต่างกันครับ
อ่า
โอเค
ถ้าเดินด้วยความเร็วขนาดนี้ผมว่าไปตกหน้าเหมืองไม่ทัน
ตรงวะอาจูวะอาจูวะ
ตกตรงนี้เลยละกัน
ช่วงแรกอะปลาทะเลจะราคาแพงครับ แต่ปลาอื่นเนี่ยก็ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ว่าเก็บ
อืม
achievement ได้ครับ อือหือ
โอ้เจอปลากวนตีนได้ลง
อืมอืมอืม
ย้ายมาตกตรงหน้าหน้าไอ้เนี่ย หน้าร้านค้าร้าน
อืม
ร้านตีบวกตีบวกอาวุธ
อ่า เจอเจอเหมืองกวนตีนด้วย คือไม่ยอมชั้นต่อไปออกมาสักที นี่คุณว่า stamina เขาพอได้ไงวะ
อืม อาวุธเขาดีหรือเปล่า
ไม่ stamina ต่างหากละลง
อืม
เออเลือดไม่หมดหรอก stamina ไม่พอ
ลงตกตัวนี้ว่าเป็นนาทีแล้วยังจับมันไม่ได้เลยลง มันดิ้นลง
ยอมเถอะลุง
ไม่ยอมลงมันต้องเป็นปลาดีๆแน่ๆนอน
อืม กินไม่ได้แล้วนะ โอ้ต้องยอม
เอ้ย
stamina หมดว่ะ ต้องยอมนะเอา
เอ้
คราวหน้าต้องพาอะไรมาลุงยอมเถอะลุง
ย
เสียเวลาลุง
ไม่ยอมลง
เดี๋ยวเราเก็บของทั้งหมดนะผมเอาไปขายดีกว่าครับ คุณวัดไม่อยู่ครับผมนะเราเอาของที่เขาเข้าเมืองครับผมนะเอาไปขายให้หมดเลย <laughs> และความชั่วของมนุษย์นะครับผมทุกคน
เอ้ยได้แล้วเว้ยปลาหาเลยวะโอ้โห
โอ้ เซบาสเตียน
ปลาช่อนลง
โอ้โหได้แล้วเหรอ
มันชื่อว่า catfish อะลุงปลาแมว
ฮะ
ได้ปลาแมวลุง
แคทฟิชปลาดุกครับ
อ๋อเหรอ
แคทฟิชเป็นชื่อของปลาดุกครับผม
แคท cat เป็นอะไรลุง cat เป็นแมว fish เป็นปลาลุงปลาแมว
ใช่ปลาแมวฮะ catfish ปลาดุกครับผม
ผมเยอะตั้งแต่3
เพราะว่า
ทุ่มมาลุง
ฮะ
อ่ะว่า
เพราะว่าปลาดุกเนี่ยมันมีหนวดเป็นเหมือนแมวไงลุง
อ๋อ
จงเข้าใจซะว่าทำไมเขาเรียกว่าปลา catfish นะ
โอเค
กลับบ้านทันไหมลุง
ทันทัน เมื่อกี้เยอะ3 ทุ่มมาลุงจับได้ตอน5 ทุ่มมาลุงตัวเดียว
แบทวิง นี่ครับเราจะเอาของบางชิ้นอะไปขายมั่งฮะ เหมือนบางชิ้นมันไม่จำเป็นนะครับผมฮะ เราก็จะไปขายให้หมดครับผมนะ เที่ยงคืนแล้วนะลุง
เนี่ยอยู่ข้างบ้านละ
ไอของตกแต่งนี่ขายได้ไหมเนี่ย ฮูฮูฮู เฮ้ยมีปลานี่ด้วย เมล็ดพันธุ์ ไลท์ช็อตนี่คืออะไรวะ ดอกเดนดี้ไลออน ลุงอะไรขายได้ไปขายให้หมดเลยนะลุง จังหวะนี้
ไม่รู้อะไรขายได้ เนี่ยเราจะสลับแท็บยังไง สลับแท็บสลับแท็บ อ๋อกด L
เฮ้ยเราไปดูหน้าบ้านคุณวัดก่อน มีอะไรให้ขายบ้างไหม
นั่นกล่องผมลุงบ้านผม
เอาเหรอ
โอ
เอามีเจดด้วย
้ ลุงบ้านผมลุง
เฮ้ยมี cauliflower ด้วย เราต้องเก็บตังค์นะครับผม นะ
นอนแล้วลุงจะตี 2แล้วลุง
เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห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 อาจารย์ นอนครับ ครับผมโอ้โห level up แล้วครับ combat ผม
ตกปลาผมเวลเสียลง
โอ้โห combat ผมเวล1อ่ะคิดดู วันนี้ได้ตังมา 2,000 นะผมฮะ
ลุง catfish ผมขายได้กี่บาทนะ250นะโหนั่งเยอะอยู่2 ชั่วโมงจะบ้าตาย
เอาละครับผมแล้วเดี๋ยวสำหรับ part นี้ไว้จะเพียงแค่นี้กันก่อนครับผมนะเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมนะวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ